ส่งการบ้านข่าวนี้นะคะก็ออกกำลังกายไปประมาณ 20 นาทีค่ะทุกคนนี่อันนี้ทานโปรตีนก่อนออกกำลังกายไป 2 แคปซูลนะคะ ตอนนี้โปรตีนก็ ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ใกล้จะหมดแล้ว นี่ ใกล้จะหมดแล้วอยู่ไหน <laughs> นะคะ ก็กินไป 2 แคปซูลก่อนออกกำลังกาย แล้วก็เดี๋ยวจะกินอีก 2 แคปซูลหลังออกกำลังกายนะคะ ใครที่แบบว่าอยากเริ่มต้นนะคะ อยากเริ่มต้นมาดูแลตัวเองเนี่ย อยากเริ่มต้นมา ฟิตหุ่นอยากออกกำลังกายนะคะ ก็ลองซื้อโปรตีนไปทานได้นะคะ ก็ตอนนี้ 1 ซองเนี่ยมันทานได้ประมาณ 15 วัน ถ้าสำหรับเอนะ เพราะว่าเอทานวันละ 4 แคปนะคะ ทานวันละ 4 แคปก็ 1 ซองทานได้ 15 วัน 2 ซองเนี่ยทานได้ 1 เดือนนะคะ 2 ซองทานได้ 1 เดือนก็ โปรตีนซองหนึ่งเนี่ยมัน 590 บาท มี 60 แคปซูลนะคะ หรือว่าใครจะทานแบบว่าแบบประหยัดก็ทานวันละ 2 แคปซูลก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าอยากเร่งด่วนอยากแบบว่าอยากแบบผอมเร็ว firm ไวนะ ก็ทานวันละ 4 แคปซูลได้เลยนะคะ 4 แคปซูลนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะสำหรับ การออกกำลังกายเนาะเอก็จะทานประมาณนี้ แต่ว่าถ้าคนที่น้ำหนักตัวเยอะนะ น้ำหนักตัวเยอะจะแบ่งจะทานเพิ่มอีกก็ได้ สมมุติว่าอย่างที่เอบอกว่ามันจะมี เขาเรียกว่าทานตามน้ำหนักตัวค่ะทุกคนทานตามน้ำหนักตัวก็คือ เราน้ำหนัก 50 นะ ก็เมื่อวานมีน้องถามมานะคะ มีน้องถามมาในเพจก็บอกว่าเขาสูง 155 น้ำหนักประมาณ 59 กิโลนะคะ ก็แบบนี้ก็ทานวันละ 5 แคปซูลได้ 5-6 แคปซูลได้ก็แบ่งทานเช้า 2 ก่อนออกกำลังกาย 2 หลัง 2 ก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าวันไหนไม่ได้ออกกำลังกายเนี่ย ก็ให้ทานเช้า 3 แคป แล้วก็เย็น 3 แคปก็ได้ หรือเช้า 2 กลางวัน 2 เย็นอีก 2 อย่างนี้ก็ได้นะคะ คือโปรตีนเนี่ยมันทานได้หลายแบบ แต่ว่าจริงๆแล้วเอกจะไม่ได้ให้แนะนำว่าให้ทานแบบว่า6 แคปซูลทีเดียวอะไรอย่างเงี้ย ก็คือให้แบ่งทาน เพราะบางทีเขาเรียกว่าร่างกายของเราเนี่ยค่ะ มันดูดซึมยังไม่หมด มันยังดูดซึมไม่ทันอะไรเงี้ย เราก็ แบ่งทานให้มันแบบ ให้ร่างกายเราค่อยๆดูดซึมกับโปรตีนไปเนี่ยค่ะ เราก็จะได้รับโปรตีนแบบว่าเต็มๆเนาะ เพราะบางทีมันดูดซึมไม่ทันเนี่ย มันก็จะขับออกทางปัสสาวะทางฉี่อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็พยายามแบบ แบ่งทาน แต่ว่าสำหรับคนที่ออกกำลังกายก็สามารถทานได้เลย เพราะว่าก่อนออกกำลังกาย ทานเสร็จปุ๊บแล้วออกกำลังกาย มันจะไปช่วยดึงไขมันนะ ดึงไขมันเก่ามาเผาผลาญนะ แล้วก็พอกินหลังออกกำลังกายก็มันจะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อของเราได้เลยนะคะ ก็สามารถ ทานแบบนี้ได้เลยถ้าเราออกกำลังกายนะ ก็เนี่ยอย่างเสียเหงื่อเยอะมากนะคะ ก็ รู้สึกว่า มันสดชื่นนะ เวลาเราออกกำลังกายมันสดชื่น แล้วก็กินหลังออกกำลังกายเลย ให้มันไปเสริมสร้างกล้ามเนื้อเราที่เราออกกำลังกายไปที่มันฉีกขาดที่มันแบบนู่นนี่นั่นนะคะ ให้มันไปเสริม สมมุติว่าสะโพกเราฟีบๆอยู่ แล้วเราออกกำลังกายแล้วสะโพกตรงนั้นเจ็บ โปรตีนก็จะไปเสริมตรงที่เจ็บตรงนั้น แล้วมันก็จะเพิ่มสะโพกให้เราเพิ่มตรงนั้นเป็นกล้ามเนื้อนะ แล้วก็ ยาวนิดนึง หลายคนนะคะ โฟกัสเรื่อง เรื่องน้ำหนักนะจะบอกว่าน้ำหนักเนี่ยอย่าไปสนนะคะ ทุกคนอย่าไปสนน้ำหนัก เพราะว่าจริงๆแล้วน้ำหนักตัวของเราเนี่ย มันจะเยอะจะน้อยมันขึ้นอยู่กับมวลกล้ามเนื้อนะคะ บางทีบางคนกล้ามเนื้อเยอะน้ำหนักตัวมันก็ไม่ได้ลดลงอะไรมาก เพียงแต่ว่าเรารู้สึกว่าไขมันเนี่ยมันฟีบลงนะไขมันมันฟีบลงนะ ก็ นั่นแหละอย่าไปโฟกัสที่น้ำหนักมากนักนะคะ ให้โฟกัสที่สัดส่วนก็พอแล้วนะคะ ไม่ต้องแบบซีเรียสเรื่องน้ำหนักเลย แค่เราหุ่นดีหุ่นสวย จับตัวจับเนื้อไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแบบเนื้อเราเด้งรู้สึกว่าผิวมันเด้งอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นก็ พอแล้วนะ ไม่ต้องไปโฟกัสน้ำหนัก แล้วก็อุ๊ยเยอะมากมายเลย เดี๋ยวเอาไว้พูดคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ยาวแล้ว <laughs> ฟังกันไม่จบแน่ๆเหงื่อเต็มเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน